สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี ยกเลิกการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นของ Facebook นะครับ ผมคิดว่ามันยุ่งยากนะครับ สำหรับตัวผมนะครับเพราะผมต้อง บางทีก็เข้าในคอมพิวเตอร์บางทีก็เข้าผ่านโทรศัพท์นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่นี่ครับโปรไฟล์หรือว่าบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ เราจะเห็นการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดตรงนี้เลยครับ จากนั้นให้เราไปที่การตั้งค่าครับผม อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปครับ รอแป๊บหนึ่งครับ โอเค มาแล้วครับ ให้เรามาที่นี่นะครับ การรักษาความปลอดภัยนะครับ และการเข้าสู่ระบบนะครับ คลิกเข้าไปครับ ให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นครับ มาที่นี่ครับ ใช้การยืนยันตัวตนแบบสองชั้นนะ เปิดอยู่นะครับ สถานะเปิดอยู่นะ ให้เราทำการแก้ไขนะครับ โอเค ตรงนี้ให้เรา ใส่รหัสผ่านที่เราล็อกอิน เข้า Facebook เป็นประจำนะครับ รหัสตัวเดิมนะครับ ของท่านก็ใส่รหัสผ่านของท่านนะครับ ผมก็จะใส่นะครับ โอเค จากนั้นมาที่นี่ครับ ดำเนินการต่อนะครับ คลิกเข้าไปครับ บันทึกก่อนก็ได้ครับ รหัส โอเค ทำการกดปิดเลยนะครับ มันก็จะถามเราเองนะครับ ให้เราปิดเลยนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ จากนั้นให้เรากลับที่หน้าหลักนะครับ โอเค ให้เราเข้ามาใหม่นะครับ ตรงที่ โปรไฟล์ของเราครับ หรือว่าบัญชีนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าเหมือนเดิมครับ การตั้งค่านะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ การรักษาความปลอดภัยครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ ให้เราเลื่อนนะครับ นี่ครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ปิดแล้วนะครับ เมื่อก่อนมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้เปิดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ โอเค ผมก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ